โอเคค่ะ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับรายการ Money Channel ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา เล่นเกม คุณทำตัวเหมือนคนอายุเท่าไหร่นะคะ อย่างที่บอกไว้ตอนคลิปพาท่องเฟซนะคะ ว่าจะอัด เดี๋ยวจะอัดอันนี้นะคะ คุณทำตัวเหมือนคนอายุเท่าไหร่ บางคนก็ทำตัวโตกว่าหรือเด็กกว่าอายุจริง โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว แล้วคุณล่ะเป็นแบบไหนกันล่ะ กันนะ ไปเริ่มกันเลย เรื่องอะไรที่ทำให้คุณกังวลได้มากที่สุด เงินเงินทองทอง ทำยังไงให้พอ พอพูน ไม่ได้กังวลอะไร ใช้ชีวิตสบายๆ ทำไงดีเพื่อนไม่ยอมรับ อันนี้ก็จะเป็น สบายๆค่ะ เก็บเงินอย่างไรที่ใช้ที่ใช่สไตล์คุณ เอาเงินเหลือ ใช้ไปฝากธนาคาร ประจำ ในธนาคาร <laughs> เป็นเงินสองส่วน ส่วนหนึ่งไว้ใช้อีกส่วนหนึ่งเก็บ ไว้เก็บ นะ ในอีกห้าปีข้างหน้า คิดว่าชีวิตตัวเองจะเป็นแบบไหน เริ่มทำงานที่ตัวเองรัก เรียนต่อในสิ่งที่ตัวเองชอบ มีความมั่นคงในชีวิตได้ใช้ แดะ ได้ใช้เวลากับคนที่รัก ได้เป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำแล้วมีความสุขที่สุดในโลก ต้องเรียนต่อก่อนนะคะ เพลงแนวไหนที่ใช่คุณ สไตล์แจ๊สฟังสบายกัน ชิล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 เพลงการ์ตูนดิสนีย์ใสๆ เพลงป๊อปตามกระแสสากล สบายชิลๆ คุณทำอะไรแล้วมีความสุขที่สุด คิดวางแผนเรื่องเงินทองธุรกิจ หรืออยู่กับครอบครัวคนที่รักที่บ้านดีกว่า ร้องเพลงเต้นเล่นดนตรีแบบที่คนไทยปลีเขาทำกัน ดูหนังอยู่ที่บ้าน ไม่ก็อยู่ที่ ไม่ก็อยู่บ้านหาทำกับข้าวชิวๆออกไปถ่ายรูปเล่นหรือบาง บางทียังมีปาร์ตี้ไปกันบ้าง นะคะอันนี้เลย ต่ำกว่าสิบแปดปี ใช่ค่ะ คุณยังมีความคิดเด็กๆฟรุ้งฟริ้งสดใสไม่ต้องมานั่งคิดหรือกังวลอะไรมาก เป็นวัยแห่งการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ตามใจสุดไปทุกกิจกรรมไม่ว่าแดนซ์ดนตรีหรือกีฬาฮาเฮ ใช่ค่ะ อ่า บอกไว้ก่อนนะคะ อายุต่ำกว่าสิบแปดปีอะ สิบห้าปียังไม่ถึง <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ต้องจบไปกันเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย